วัดเก่าแก่สมัยอยุธยา ในกรุงเทพมหานครที่ยืนยงจนเป็นวัดชื่อดังทุกวันนี้ มีวัดอะไรบ้าง กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยที่มีวัดจำนวนมาก ในจำนวนนั้นเป็น วัดเก่าแก่สมัยอยุธยา ที่สามารถก้าวข้ามวันเวลามาได้ แม้บางแห่งอาจเคยเป็นวัดร้าง ชำรุดเสียหายและอื่นๆ แต่หยัดยืนมาได้อย่างสง่างามหลายแห่งเป็นวัดมีชื่อเสียงในปัจจุบัน ในที่นี้รวบรวม วัดเก่าแก่สมัยอยุธยา มาพอสังเขปให้เห็นความรุ่งเรืองของบ้านเมืองในอดีต ดังนี้ วัดมะกอก วัดมะกอกสมัยธนบุรีเรียก วัดแจ้ง ตั้งอยู่เขตพระราชวังเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต จึงไม่มีพระสงฆ์มาจำพรรษาสมัยรัชกาลที่หนึ่งย้ายพระนครจึงโปรดให้พระสงฆ์มาอยู่จำอีกครั้ง สันนิษฐานว่าชื่อวัดตั้งตามชื่อสถานที่ตั้ง ต่อมามีการบูรณะวัดขึ้นใหม่ในพื้นที่ ชื่อ วัดมะกอกใน ด้วยอยู่ลึกเข้าไปในคลองบางกอกใหญ่ วัดมะกอกจึงเปลี่ยนชื่อเป็น วัดมะกอกนอก เพื่อกันความสับสนภายหลังวัดยังเปลี่ยนชื่ออีกหลายครั้งว่า วัดแจ้ง วัดอรุณราชธารามและ วัดอรุณราชวราราม ซึ่งเป็นชื่อปัจจุบัน วัดมะกอกในเรียกชื่อเช่นนี้เนื่องจากตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในแนวเดิม ปัจจุบันคือคลองบางกอกใหญ่ สมัยกรุงธนบุรีวัดมะกอกในอยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรม ถึงสมัยรัชกาลที่2ถึง3ท่านผู้หญิงนวลภริยาเจ้าพระยาอัครมหาเสนาและสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ ดิศบุนนาค ขณะเป็นเจ้าพระยาพระคลังร่วมกันปฏิสังขรณ์แล้วถวายเป็นพระอารามหลวงรัชกาลที่4พระราชทานนามว่า วัดนวลนรดิศ ซึ่งเป็นชื่อปัจจุบัน วัดโพธาราม วัดโพธารามราวปี 2311 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี วัดโพธารามตั้งอยู่ในเขตกำแพงพระนคร จึงได้รับการบูรณะและยกฐานะเป็นพระอารามหลวง มีพระราชาคณะปกครองมาตลอดรัชกาล ต่อมาสมัยรัชกาลที่หนึ่งโปรดให้ปฏิสังขรณ์และอัญเชิญพระพุทธรูปจากหัวเมืองต่างๆ มาประดิษฐานแล้วพระราชทานนามใหม่ว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดบางหว้าใหญ่ วัดบางหว้าใหญ่ในสมัยธนบุรีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงอาราธนาพระเถระมาประชุมและชำระพระไตรปิฎก ซึ่งอัญเชิญจากนครศรีธรรมราชมายังวัดนี้ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งโปรดให้ขุดสระและบูรณะปรับปรุงวัดทำให้ขุดพบ ระฆังโบราณ มีเสียงดังกังวานโปรดให้นำไปไว้ที่หอระฆังที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วโปรดให้สร้างระฆังขึ้นใหม่สี่ลูกพร้อมกับสร้างหอระฆังและพระราชทานนามวัดว่า วัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งเป็นชื่อปัจจุบัน วัดสมอราย วัดสมอรายวัดโบราณที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท วังหน้าในรัชกาลที่ 1 ทรงปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ต่อมารัชกาลที่ 4 ขณะทรงผนวชเคยเสด็จมาประทับที่วัดสมอราย ภายหลังเมื่อทรงครองราชย์โปรดให้ปฏิสังขรณ์อีกครั้ง พร้อมพระราชทานนามใหม่ว่า วัดราชาธิวาส ที่แปลว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชา วัดเจ้าสัวหงส์ วัดเจ้าสัวหงส์ตั้งชื่อตามเศรษฐีจีนสมัยอยุธยาผู้สร้างวัด สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้ปฏิสังขรณ์และขยายอาณาเขตวัดให้กว้างขึ้น ทั้งพระราชทานนามว่า วัดหงส์อาวาสวิหาร สมัยรัชกาลที่ 1 ได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็น วัดหงส์อาวาสบวรวิหาร สมัยรัชกาลที่ 4 พระราชทานนามว่า วัดหงส์รัตนาราม ซึ่งใช้มาจนปัจจุบัน วัดหนัง วัดหนังเขตจอมทองจารึกที่ระฆังโบราณของวัดกล่าวว่า สร้างในรัชกาลพระเจ้าท้ายสระเคยเป็นวัดร้างอยู่ 200 กว่าปีต่อมาสมเด็จพระศรีสุลาลัยพระบรมราชชนนีในรัชกาลที่ 3 ทรงสถาปนาวัดขึ้นใหม่ทั้งพระอาราม ปัจจุบันยังคงชื่อวัดหนังเพียงเติมสถานะพระอารามหลวงชั้นตรี ต่อท้ายว่าวัดหนังราชวรวิหาร วัดสะแก วัดสะแกรัชกาลที่ 1 พระราชทานนามให้ว่า วัดสะเกศ แปลว่าชำระหรือทำความสะอาดพระเกศา ด้วยเคยประทับทำพิธีพระยาสนานเมื่อเสด็จกรีฑาทัพกลับจากกัมพูชาเพื่อปราบจลาจลในกรุงธนบุรี และเสด็จขึ้นครองราชย์ในปี 2325 วัดท้ายตลาด วัดท้ายตลาดสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวมวัดแจ้งและวัดท้ายตลาดเข้าไว้ในเขตพระราชวัง จึงไม่มีพระสงฆ์อยู่ประจำตลอดรัชกาล สมัยรัชกาลที่ 1 ทรงย้ายราชธานีและโปรดให้สร้างเสนาสนะขึ้นที่วัดทั้งสองแห่ง จึงมีพระสงฆ์อยู่ประจำอีกครั้ง ส่วนชื่อวัดมีการเปลี่ยนหลายครั้ง ได้แก่วัดพุทไธสวรรค์ วัดโมลีโลกสุทธารามและวัดโมลีโลกยาราม ซึ่งเป็นชื่อปัจจุบัน นอกจากยังมีวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาในกทม. อีกหลายแห่งได้แก่วัดทองบน วัดทองนพคุณ วัดทองล่าง วัดทองธรรมชาติ วัดบางหว้าน้อย วัดอมรินทราราม วัดพลับ วัดราชสิทธาราม วัดทอง วัดสุวรรณาราม วัดเสาประโคน วัดดุสิดาราม วัดสลัก วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เป็นต้น